ไปนี้พ่อแม่คงไม่ได้เห็นหน้าข้าพเจ้าอีกแล้ว สุวรรณสามรำพันแล้วร้องไห้ด้วยความทุกข์ใจอย่างยิ่ง พระราชาทรงได้ยินดังนั้นก็เสียพระทัยยิ่งนักว่าได้ทำร้ายสุวรรณสามผู้มีความกตัญญูสูงสุด ผู้ไม่เคยทำอันตรายหรือบาปกรรมต่อสิ่งใดเลย จึงตรัสกับสุวรรณสามว่า ท่านอย่ากังวลไปเลยสุวรรณสาม เราจะรับดูแลปรนนิบัติพ่อแม่ของท่านให้เหมือนกับที่ท่านเคยได้ทำมา จงบอกเราเถิดว่าพ่อแม่ของท่านอยู่ที่ไหน สุวรรณสามได้ยินพระราชาตรัสให้สัญญาก็ดีใจ จึงกราบทูลว่า พ่อแม่ของข้าพเจ้าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าใดนัก ขอเชิญเสด็จไปเถิด พระราชาตรัสถามว่า สุวรรณสามจะสั่งข้อความไปถึงพ่อแม่บ้างหรือไม่ สุวรรณสามจึงขอให้พระราชาบอกพ่อแม่ว่า ตนขอฝากการกราบไหว้กราบลาพ่อแม่มากับพระราชาผู้นี้ และเมื่อสุวรรณสามประนมมือกราบลงพื้นแล้ว ก็สลบไปด้วยธนูพิษ ลมหายใจหยุดนิ่ง มือเท้าและร่างกายแข็งเกร็งด้วยพิษยา พระราชาทรงเศร้าเสียใจพระทัยยิ่งนัก รำลึกถึงกรรมอันหนักที่ได้ก่อขึ้นในครั้งนี้ แล้วก็ทรงระลึกได้ว่า ทางเดียวที่จะช่วยผ่อนบาปอันหนักของพระองค์ได้ก็คือ ปฏิบัติตามวาจาที่สัญญาไว้กับสุวรรณสาม คือการไปปรนนิบัติดูแลพ่อแม่ของสุวรรณสาม เหมือนดังที่สุวรรณสามได้เคยกระทำมา พระราชากบิลยักษราชจึงนำหม้อน้ำที่สุวรรณสามตักไว้นั้น ออกเดินทางไปยังศาลาที่สุวรรณสามบอกไว้ ครั้นเมื่อไปถึง ทุกูลดาบสได้ยินเสียงฝีเท้าของพระราชา จึงร้องถามขึ้นว่า นั่นใครขึ้นมา ไม่ใช่สุวรรณสามลูกเราแน่ ลูกเราเดินฝีเท้าเบา ไม่ก้าวหนักอย่างนี้ พระราชาไม่กล้าบอกไปในทันทีว่าพระองค์ยิงสุวรรณสามตายแล้ว จึงบอกแต่เพียงว่า ข้าพเจ้าเป็นพระราชาแห่งเมืองพาราณสีมาเที่ยวยิงเนื้อในป่านี้ ดาบสจึงเชิญให้พระราชาเสวยผลไม้ และเล่าว่า มีบุตรชายชื่อสุวรรณสามเป็นผู้ดูแลจัดหาอาหารไว้ให้ ขณะนี้สุวรรณสามออกไปตักน้ำอีกสักครู่ก็คงกลับมา พระ